วันหนึ่งพี่ก้องออกจากบ้านพกอะไรไปบ้างนะครับ ถึงจะสร้างขยะให้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้เปิดท้ายรถกันเลยนะครับ นี่ไม่ได้เตรียมกันนะ ไม่ได้เตรียมเอาเวอร์ชั่นของการไม่เอารถไปก่อนเวอร์ชันของการไม่เอารถไปก่อนเราก็จะมีกระเป๋าหนึ่งใบซึ่งเป็นกระเป๋าที่ใช้อุปกรณ์ในการทำงานนะครับ อุปกรณ์ในการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับแท็บเล็ตที่เห็นห้อยอยู่ตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นหูฟัง AirPods แต่จริงๆแล้วเป็นหลอดแบบพกพาเป็นหลอดซิลิโคน นี่หลอดซิลิโคนแบบนี้ นะครับแค่การพกอันนี้อันเดียวเนี่ยเรา ลดการรับหลอดพลาสติก จาก ห้างสรรพสินค้าจากร้านสะดวกซื้อจากร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารที่เราไปกินเนี่ยลดหลอดพลาสติกได้ตลอดชีวิตนะครับพูดให้มันดูเวอร์แต่ว่ามันก็จริงอ่ะใช่ไหมครับมันก็ลดได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆหลอดเลยนะครับแล้วก็ในนี้เขาก็จะมีเป็นแปรงเอาไว้ล้างหลอดด้วยนะครับเวลาเรา ทำความสะอาดนี่นะครับ เขาก็จะพกมาเดี๋ยวนี้มันแบบมีขายแบบราคาไม่แพงอ่ะ ในร้านค้าออนไลน์ต่างๆอันนี้ก็จะใช้บ่อย นะครับเป็นอุปกรณ์ในการที่จะ พับเก็บก็คือแก้ว นะครับแก้วใส่เครื่องดื่มแบบนี้นะครับคือเดี๋ยวนี้มันมีสามารถพับได้เนี่ยเขามีหลอดให้ด้วยส่วนใหญ่พี่ก้องจะใช้หลอดจากอันนี้แล้วก็มันพับได้นี่เหมือนเซลล์ขายของไหม <laughs> แล้วก็ ปึ๊บแบบนี้ เนี่ยเสียบเข้าไป นี่แก้วแบบนี้นะครับก็ลดการ สร้างแก้วพลาสติกฝาหลอดพลาสติกเวลาเราซื้อเครื่องดื่มในทุกๆวันนะครับแล้วก็อันนี้ ก็เห็นไหมครับมันแบนมากเลยอันนี้เป็นกล่องที่สำหรับใส่อาหารใช่ไหม เวลาเราไปบางคนบอกว่าเฮ้ยเราจะไปรู้ได้ไงบางทีเราแวะตลาดนัดแล้วเราแบบไม่ได้เตรียมตัวเอากล่องเอาปิ่นโตไปไม่เป็นไรเนี่ยเราก็พกไปสิแค่นี้เองนะครับแล้วก็ ซื้อกล้วยช่ายครับ <laughs> ใช่ไหมครับซื้อลูกชิ้นครับซื้ออะไรต่างๆแบบนี้หรือแม้แต่บางทีซื้อข้าวนะครับข้าวขาหมูข้าวหมูแดงอะไรแบบนี้ก็ใส่มาแบบนี้ก็ได้ก็ลดการสร้างกล่องโฟมนะครับภาชนะกล่องพลาสติกต่างๆได้อีกนะครับซิปช่องเล็กนี้เราก็จะมี นะครับอันนี้เราก็ ช้อนส้อมที่มันพับได้แบบนี้เนี่ยนะครับช้อนส้อมที่มันพับได้มีส้อมด้วยมีมีดด้วย ส้อม แต่ถ้าเวอร์ชันที่เอารถไปเช่นจะต้องไปซื้อของไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆก็จะครบเครื่องหน่อยครับท้ายรถเราก็จะเก็บไว้มีตะกร้านี่ตะกร้านี้ใช้บ่อยนะครับ เวลาไปซื้อ กับข้าวซื้ออะไรแบบนี้ใส่ตะกร้าแล้วมันก็จะไม่ทำให้มันหกนะเวลาใส่กล่องมาแล้วก็ใส่ตะกร้าอีกทีในนี้ก็จะมีถุงใหญ่ๆ เอาไว้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตถุงใหญ่ๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของแบบนี้ก็ไม่ต้องไปห่วงนะครับว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะขายถุงเรากี่บาทนะครับเราเอาถุงไปแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะให้ถุงหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกนี้ฮะ เราก็ทำกล่องนะครับไปหากล่องมาแล้วก็ใส่อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนะครับก็สามารถซื้อกับข้าวให้กับครอบครัวได้เป็นมื้อๆเลยโดยที่ไม่ต้องมีขยะเช่นปิ่นโต ปิ่นโต ปิ่นโตจิ๋วแบบนี้ก็มีนะครับเวลาไปห้าง กล่องใส่อาหารแบบนี้นะครับก็ซ้อนๆให้มันประหยัดพื้นที่นะครับเรารู้อยู่แล้วว่ากับข้าวอาหารไทยเรามีหลายแบบเนาะเป็น น้ำซุปเป็นน้ำจิ้ม ถุงแบบซิลิโคน แบบนี้ ใส่ของเปียกใส่ยำใส่ น้ำจิ้มใส่น้ำซุปได้นะครับ พวกนี้ครับเราก็เก็บไว้ในกล่องแบบนี้ ใช้พื้นที่ท้ายรถ แค่นี้เองนะครับเรายังเก็บอะไรได้อีกหลายอย่างมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราช่วยลดขยะ ในชีวิตเรา ไปได้ หลายพันหลายหมื่นชิ้นนะครับในชีวิตประจำวันของเรา